Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News
คุณผู้ฟังคะสถานการณ์โรคฝีดาษวานรนะคะองค์การอนามัยโลกประกาศให้การระบาดของไวรัสฝีดาษวานรเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศทีนี้กระทรวงสาธารณสุขของไทยก็เตรียมแนวทางดำเนินการต่อสถานการณ์เฝ้าระวังโรคการป้องกันแล้วก็การรักษาถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยในประเทศไทยเรานะคะซึ่งสถานการณ์ล่าสุดวันนี้ได้มีการแถลงจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อฝีดาษลิงเป็นรายที่3ในประเทศไทยแต่ว่าเป็นชายชาวเยอรมันนะคะรายล่าสุดอายุ 25 ปีเดินทางเข้ามาในไทยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะแจ้งว่าเดินทางมาท่องเที่ยวมีอาการเมื่อไม่นานมานี้ค่ะเมื่อเข้ามาในไทยคาดว่าจะเป็นการติดเชื้อมาจากต่างประเทศเพราะว่าระยะของการฟักเชื้อของโรคนั้นอยู่ที่ 21 วันนะคะตอนนี้ก็มีการติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดข้อมูลที่อยากจะนำมาย้ำแล้วก็เล่ากับคุณผู้ฟังในวันนี้ก็คือเรื่องของโรคนี้นะคะว่าโรคนี้คือโรคอะไรแล้วก็การติดต่อได้ยังไงบ้างถ้ามีอาการแบบนี้คือเป็นผู้ป่วยฝีดาษวานรไหมแล้วก็เรื่องของการรักษามาดูแล้วก็สร้างความเข้าใจเรื่องของโรคนี้กันก่อนนะคะโรคฝีดาษวานรนั้นไม่ได้ติดต่อกันง่ายนะคะผู้ป่วยส่วนใหญ่เกิดในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายโดยเฉพาะผู้ที่เปลี่ยนคู่นอนหลายคนเป็นปัจจัยเสี่ยงค่ะที่ทำให้เกิดการติดเชื้อส่วนเรื่องของการติดต่อนะคะแล้วก็การแพร่กระจายของโรคส่วนมากจะติดต่อจากการสัมผัสสารคัดหลั่งจากตุ่มหนองสะเก็ดแผลของผู้ป่วยถ้าหากว่าอยู่ใกล้ชิดนะคะในระยะประชิดอย่างเช่นนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่ในห้องเดียวกันหรือว่าอาศัยนอนด้วยกันการแพร่กระจายเนี่ยอาจจะติดต่อทางฝอยละอองได้นะคะ โรคฝีดาษวานรเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มเดียวกับไข้ทรพิษแต่มีความรุนแรงที่น้อยกว่าทีนี้อาการส่วนใหญ่ที่พบนะคะคือมีไข้ปวดเมื่อยตามตัวต่อมน้ำเหลืองโตมีรายงานการศึกษาในวารสารทางการแพทย์พบว่าผู้ป่วยจะมีผื่นหรือว่าแผลตามผิวมีหนองนะคะเกิดขึ้นที่ผิว แล้วก็เยื่อบุในอวัยวะต่างๆมีผื่นมีตุ่มมีแผลเกิดขึ้นที่อวัยวะเพศหรือบริเวณที่ทวารหนักนะคะบางส่วนเนี่ยจะมีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะอย่างเช่นมีไข้ต่อมน้ำเหลืองโตหรือปวดกล้ามเนื้ออาการเหล่านี้อาจจะเกิดก่อนมีผื่นหรือหลังมีผื่นก็ได้นะคะ แล้วในบางรายคุณผู้ฟังที่เป็นผู้ป่วยนะมีผื่นแต่ไม่มีอาการอื่นร่วมด้วยก็มีนะคะ ในด้านของการรักษาจึงเป็นการรักษาแบบประคับประคองค่ะคือรักษาตามอาการอย่างเช่นถ้าในผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรบางรายที่มีไข้ก็ให้ยาลดไข้ส่วนยารักษาเฉพาะตอนนี้ยังไม่มีนะคะมียาที่ใช้รักษาผู้ป่วยไข้ทรพิษในต่างประเทศก็ศึกษาวิจัยแล้วเอามาใช้ดูแลผู้ป่วยฝีดาษวานรที่มีอาการรุนแรงทีนี้เรื่องของวัคซีนนะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็ติดตามกันอยู่จะมีการจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคฝีดาษวานรหรือไม่นะคะในด้านของการฉีดวัคซีนข้อมูลเป็นอย่างนี้คุณผู้ฟังคะ องค์การอนามัยโลกแนะนำนะคะว่ายังไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนฝีดาษวานรให้กับประชาชนในวงกว้างแต่ว่าให้ฉีดในกลุ่มเสี่ยงค่ะซึ่งในของไทยเราก็ได้เตรียมความพร้อมแล้วนะคะโดยในกลุ่มที่จะมีการดำเนินการประสานกับทางองค์การเภสัชกรรมสั่งซื้อเข้ามาในไทยซึ่งเขาคาดว่าจะมาถึงในเดือนนี้นะคะสำหรับวัคซีนเน้นไปที่2กลุ่มก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานในห้องปฏิบัติการแล้วก็อีกกลุ่มคือผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยไม่เกิน14วันเพราะว่ากลุ่มนี้ค่ะทั้ง2กลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงมีโอกาสสัมผัสเชื้อได้มากกว่าคนทั่วไปย้ำกันอีกทีนะคะว่าโรคฝีดาษวานรนั้นไม่ได้ติดต่อง่ายนะคะต้องสัมผัสใกล้ชิดและส่วนใหญ่เนี่ยจะหายได้เองส่วนการรักษาจะรักษาตามอาการของโรคนะคะ
Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News